สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะฮะมามาดูกันต่อนะกับการทำงานของทีมช่างนะวันนี้ทำบันไดเก้าขั้นนะฮะ
ถล่มทลาย
ได้
เจ้าบ่เมื่อยบ่ก็ถามนะที่เจ้าถ่ายคลิปที่เจ้าบ่เมื่อยบ่
ไม่โวยเลยเนาะ
เอาชั่วโมงนึงจะคลิปเดี๋ยวนี้นะ
นี่อดิศร
มันรอซ่าคุณลุง
อย่าลื่นล่ะตอนตอกอ่ะ อย่าลื่นล่ะ
เอา
เอาไว้ฟังเสียงสักคนหนึ่ง
เงินเจ้านะ
เรียบร้อยเราหน้าที่ผสมปูนโอ้ยลุงพันมาไม่แล้วเนี่ย
เอาทางในที่หลักเจ้า มันคือเขาใน
มาเนี่ย
ฮะ ข้างหน้าข้างในไม่ต้องเรียกเลย
<laughs> เออ
เอาหลักเอาหลัก
เป๊กครับ
อ๋อหลักไป อ๋อ
คนตีเขาอยู่พูดเลย
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ
นู่นนะอยู่ที่อดิศร
เดี๋ยวเลยยอดเลย
มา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 จะเรียนไป
สอนสอน
จะเรียนไปนะ
มันสูงกว่าครับมันน้อย
เอาได้เอาต่อ
แสดงรักเป๊ก
หลักเป๊กเราเอาไปนู่นเยอะแยะ
เดี๋ยวไปหารักเป๊กมาถึงนะ คือสิได้ใช้อันนี้
ไม่ไม่ไม่เอารถไป
มันผมไม่มีรถไฟฟ้านะ
เหรออ๋องั้นก็รถย่างแล้วกัน เหมือนผมอะไร เอารถย่างเอา
เขาล่ำเขารวยบ่เลยยิ่งสุกบ่เจ้าเลยนะ เขาละล่ำรวยเป็นล่ำเป็นสันแล้วเจ้ายังสุกอยู่น้ำข่อยนะ
สำหรับคลิปนี้ก็คือที่เป็นที่สกินนะคะ
นะตอนนี้ลุงก็ พาพวกเรานะครับทำบันไดนะครับ เอฟ ซี นะฮะ
ก็เหลือแค่
ก็ปรึกษากัน ก็ทำงานไปด้วยกันนะ เอฟ ซี นะ โอ้โอ้
ถอดถอดถอดเกิบนะ
เอฟ ซี
หัวแตกวันนั้นเกิบวันนั้นนะ
ขั้นนะคะ
ถูกลังซ้ำ ใช่แนวเฮ็ดแต่น้ำคลิปนะเบิดมือ
ตอนนี้เราก็ใช้อิฐบล็อกนะครับ เอฟ ซี เพื่อ
ในช่องเอ็นแฟมิลี่นะคะ
จะได้เทคอนกรีตได้เร็วนะ เอฟ ซี เวลาสั่งปูนมา ก็ใช้อิฐบล็อกทำเป็นล็อกเป็นล็อกไปเลยนะครับ เป็นขั้นไว้นะครับ เวลาเทก็เทรอบเดียวนะครับ งานก็จะได้เดินเร็วนะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับเรายูทูบเบอร์ของพวกเราด้วยนะครับ ทุกๆช่องนะครับ
ได้เสิร์ฟมายิ่งกันแล้วนะ
ก็ไปเอามาดิ
พี่ใช่
นู่นไงเลเซอร์
ล่าสุดลุงพันธุ์ก็ไปหาหลักเป๊กมาโอ้โห
ครับแค่เราหลับตาก็มาแล้ว
ป๊าด ไปเอามาแต่ใส่นอไล่หลายนะฮะ เอฟ ซี
ไม่ต้องใช้ขาเดินไปใช่ไหมหลับตาใช่ไหม
เออ
เปิดละเก็บมาร่วมกันไว้หายากคืออย่างนี้
เออ
เอาผ้ามาเหลาป่านนี้
อ่ะเลเซอร์ เลเลไม่เซอร์ให้เก็บไป
ก็ฝาก เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะครับเสื้อใหม่นะครับ สี่เก้าเก้า ห้าเก้าเก้า นะครับ เอฟ ซี นะครับก็สั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับนะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะสั่งให้กับยูทูบเบอร์เราทุกๆช่องนะครับ
ก็ค่อยถอยไป
ภารกิจเรายังไม่จบนะฮะ
ผ้าเขาใส่เนาะคือเห็นว่านี่
ต้องถึงน้ำลุงเรียนเครื่องบุญ ของท่านล่ามหรือคือ
ว่ามองผมผมมืดเดี๋ยวเนาะเอามองกลางแดดมันก็ได้ดอก
ทำอะไร
ผมว่าใส่พี่เฟื่อง
โอ้ย ม่องล่มอ่ะเขาไว้บริการสว ถ้าใครอยู่ในร่มนะสวหมดอ่ะ
โรงเรียนไออดิศรขออันนั้นหน่อย
ครับ เอาไหน
ขอผ้าหน่อย
พระพระ ตอนนี้ผมจะเป็นเด็กกำพร้าแล้วครับ เอฟ ซี ครับ
โอ้ดีมากเลย
อันนี้เป็นผู้ใหญ่กำพร้าครับต่อไปครับ
โอ้ขอบพระคุณหลายๆครับผม
มอบพร้าแล้วครับ
โอ้มาจากภูเก็ต
โอ้ มีดนี่มาไกลเนาะ
ไม่ใช่ธรรมดา
มีดอันนี้อยู่ท้ายรถลุงไหม
นะ
มีดเล่มนี้ รู้สึกคุ้นๆนะ
บ่
แม่อยู่ท้ายรถลุงประจำจำได้เดี๋ยวไว้ผ่ามะพร้าว
ไว้ ไว้ไว้โขกหัวสว
จำได้อยู่ท้ายรถลุง
ยังดีอยู่เราก็ยังไม่ถึงเป็นขั้นเป็นสวนะ
มาตักพูดมา
ยิ่งนานบ่
ตักปูนพี่แดงพี่แดง
พี่แดง
ตักปูน
พี่แดงพี่แดง
ฮะ
ตักปูน
ตักปูน
โอ้ตักปูนเอาเลยเอาเลยเอาแม่ด่วนเลย
เอ้ย
เป็นงานถนัดพี่เฟื่องตักปูน
ให้สวได้ช่วยหน่อย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่แอนแฟมิลี่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เฟื่องได้เข้าเฟรมหน่อยอ่ะ
บวกหาคุก็
เปลี่ยนกันครับ เอฟ ซี ครับ ผมจะได้ช่วยกันดู
มันได้เยอะ แล้วเตียงอะไรเอามาเลยเหรออ๋อ มันจะได้ไม่หนัก
เป็นความภาคภูมิใจของเรายูทูบเบอร์เรานะครับได้ช่วยงานคุณลุงนะครับ
มันแตกหมดแล้วนี่ผมไปหารวบรวมมาให้เนี่ย
ก็ ถือว่าได้ร่วมสร้างนะองค์พ่อปู่ปาริจิตไปด้วยกันนะเอฟซี
ของแถมแถมมันหน่อยดิอะไรขาดก็แถมเท่านั้น
มันแตก
มันแถมได้อยู่มั้งของแถมนี่แหละ
ไม่คู่คู่นี่ส่วนใหญ่ก็แถมนะ ซื้อปูนห้าลูกสิบลูกเขาก็แถม ร้านไหนไม่แถมเปลี่ยน
โอ้ยพี่น้องเลย ตกใจเบิร์ด ผ้านี่ก็คุ้มขนาดเนาะ
ก็จะสลับขึ้นมาดูกล้องนะเอฟซี
หิรันมีดซื้อมาใหม่ด้วยเจ้า
ทางบ้านนะ
หายแล้วผมคุณลุง
หิรันมีดข่อยอยู่บ้าน
โอ้ได้ครับได้
ไปซื้อมาใหม่สักอันหิรันมีดมันรับฤดูมันคมเลยผ่าน
ย้อนแสงนะ
ทำบ่รับมันก็บ่คมไม่หิรันมีดคือคนนี่ละ
โอ้ยสายเลย อืม ไม่พัฒนาก็อยู่เหมือนเดิม
ลองไม่ออกกำลังกายดูบ้างดิ
ว่าให้ใครเนาะสีคุ้นๆนะ
ไม่ลองไม่ออกกำลังกายเลยดิเดินตั้งห้าสิบเมตรก็หอบหอบแหกแหกแหกแล้ว โอ้นาทีอดิศรมันทำได้เร็วมันเบาอย่างนี้นี่เอง
มันเบาครับ อันนี้คือจอบจอบวิเศษครับ
มันเบาอ่ะไอ้ไอ้นี่มันหนักอ่ะ
อืม
อันนั้นลุงคอยมาต่อก็ได้ลุ
เอ๊ะ
<laughs>
งเพราะว่า
อดิศร
ครับ
สามโลโดนได้
เจ้าเทเขาก่อนเทข้านเนาะอัน
ใช่มันหนัก
หนัก
นั้นเขาคอยมาต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอบคุณแอนต้องขอบคุณแอน
ใช่เอ้ย
สองเมตรหาทีเต้มาต้องเลยมาทั้งผีพร้อม
ต้องต้องขอบคุณแอนเหรอ
จ้า
อืม
เททั้งผีพร้อมเลยทั้งผีพร้อม
อันนั้นจอบส่วนตัวนั่นน่ะ
อืม
แล้วของแอนเหรอ
แมน
อืม
แต่เขาต้องเทข้านก่อนไง
เดี๋ยวผมมาโยนขึ้นรถดีกว่า
เนี่ยมันต้องมีหลายๆอันพี่
ครับสวัสดีครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แดงพี่แดงอ่ะอันนี้ก็จอบแอนนี่
ครับ สวัสดีเราหรือเปล่าเมื่อกี้
เหรอ
ได้บุญเลอะ
เหรอ เอ
ได้บุญเย้อะ
ยมีแต่เครื่องมือก่อสร้างเนาะ
จ้า ทาง
จ้า
ทาง
บอกใคร
อันนั้นจอบแอนนะ สุดยอดเลยนะ
ก็ฝากผลิตภัณฑ์ของคุณลุงคุณป้านะครับเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะฮะคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะครับ
ได้บุญหลายนั่นน่ะ
สีขาวนะ เอฟ ซี นะสี่เก้าเก้า กับ ห้าเก้าเก้า นะ สอบถามที่แอดมินสี่สาวสวยนะ แอท ที พี Skin Official หรือ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก สั่งได้ในนามยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับ
โอ้คนผ่านไปผ่านมาเขาล้อบอกว่าโอ
เอฟ ซี ก็อย่าลืม มี ไว้ในตู้เก็บเสื้อผ้าเพื่อที่จะใส่มาวันงานนะครับ
้ ปูสวย
วันบวงสรวงนะครับ ผมวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม
<laughs>
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยละกันนะครับ
เฮ้ ย
สวัสดีครับ
ตอนนี้คุณลุง